การศึกษาและวัฒนธรรมไทย พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานความหมายและความสำคัญที่คุณอาจไม่รู้ วัฒนธรรมไทยมีพิธีกรรมที่หลากหลายและมีความหมายลึกซึ้งหนึ่งในนั้นคือ พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและขอพรจากพระมหากษัตริย์ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานายสุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานในพิธีสำคัญนี้ณพระอุโบสถชั้นบนวัดแก้วกรวารามจังหวัดกระบี่ พิธีนี้ได้รับการเข้าร่วมจากนายสุทิน จันทรวรเชตต์ศึกษาธิการจังหวัดแพร่และนายพิทักษ์ กวีวนรองศึกษาธิการจังหวัดแพร่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาและการรักษาประเพณีไทย แต่ที่น่าสนใจคือพิธีนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะกับการแสดงความเคารพเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานราชการและชุมชน อีกทั้งยังเป็นโอกาสในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจท้องถิ่น ซึ่งเป็นจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจจะพลาดไป พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานเป็นการแสดงถึงความเคารพและความขอบคุณต่อพระมหากษัตริย์ที่ได้ทรงกรุณาให้ประชาชนทั่วประเทศได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้คนไทยรู้จักและรักษาวัฒนธรรมของตนเอง ซึ่งในยุคปัจจุบันที่โลกกำลังเข้าสู่ยุคดิจิทัลการรักษาประเพณีและวัฒนธรรมเดิมๆกลับกลายเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งขึ้น แล้วคุณคิดยังไง การรักษาประเพณีและวัฒนธรรมไทยในยุคปัจจุบันนี้สำคัญแค่ไหนกับคุณคุณคิดว่าการจัดพิธีเช่นนี้สามารถช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจท้องถิ่นได้จริงหรือไม่ มาร่วมพูดคุยกันในการเมืองของวัฒนธรรมกันเถอะ พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแพร่